สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แม่มดอยากให้คุณรับฟังด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีจากคลิปนี้ไปนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ Witch Aim Tarot ได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคน ทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำค่ะ แม่มดจะใช้มังงะทารอตเปิดเพื่อดูพลังงานในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ มีไพ่สไลด์ลงมานะคะ พลังงานในฝั่งของตัวคุณนะคะ ไพ่ใบแรก Three of Swords สไลด์ลงมานะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์เศร้าๆนะคะ คุณกำลังรู้สึกอกหักผิดหวังนะคะ เศร้าเสียใจสิ่งที่คุณคิดไว้ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ Two of Pentacles ช่วงนี้รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีนะคะ จะต้องปรับจูนความรู้สึกของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ Three of Wands ค่ะ ความรักที่เป็นรักทางไกลนะคะ มีระยะทาง มีระยะห่างจากกัน คุณกำลังรอคอยคำตอบนะคะ รอคอยการติดต่อมา หรือรอคอยที่จะได้พูดคุยกับตัวเขาอีกครั้งนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นแค่คนที่คุยกันแต่ยังไม่ได้คบกันนะคะ มันขาดสถานะหรือขาดความจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ Six of Cups ค่ะ คุณกำลังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันกับเขานะคะ อยู่ในช่วงของการคิดถึงคนรักเก่า ความรักครั้งเก่านะคะ Five of Cups ค่ะ คุณรู้สึกอกหักนะคะ ผิดหวังเศร้าเสียใจเป็นทุกข์กับเรื่องราวเก่าๆ อยากที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขนะคะ Nine of Wands ค่ะ คิดมาก เครียดมากนะคะ ช่วงกลางคืนคุณมักจะนอนไม่หลับ เพราะว่าคิดเรื่องราวของเขาวนเวียนไปมาอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ The Empress ค่ะ คุณเป็นคนที่มีฐานะการเงินแล้วก็หน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม เป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทั้งในเรื่องคุณสมบัติและรูปร่างหน้าตานะคะ เป็นคนที่จิตใจดีพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมคนรักให้ประสบความสำเร็จนะคะ Knight of Cups ค่ะ แม่มดมองว่าคุณอยากใส่ใจดูแลเขานะคะ ด้วยความรักและความเข้าใจ The Chariot นะคะ คุณเองนะคะ เป็นคนที่มีทิฐิในเรื่องของความรัก เป็นคนที่ต้องการคนรักที่ดีและความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มนะคะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คุณเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ ในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยชอบพูดความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับความรักแบบตรงๆนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากไพ่นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle เพื่อดูความในใจนะคะ ที่คุณอยากบอกกับเขานะคะ I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ ตรงกับ The Chariot ที่แม่มดอ่านนะคะว่าคุณมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น แล้วก็ต้องการคนรักที่ดี และความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มตัวคุณนะคะ You are the only true love that I have. คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี I often see you in my dreams. ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉัน นี่คือ สาม ข้อความรักนะคะ ที่คุณอยากบอกกับตัวเขา ถ้าตรงรีวิวได้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขานะคะ ได้ Seven of Swords นะคะ เขามีความลับนะคะ มีเรื่องปกปิด มีเรื่องที่ไม่พูดความจริงกับตัวคุณนะคะ หรือเขากำลังแอบตามสืบตามส่อง แอบดูคุณจากโลกออนไลน์นะคะ แอบดูคุณจากโลกโซเชียลอยู่นะคะ Queen of Wands ค่ะ เขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องงานสูงนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในสายงานที่ตัวเขาทำ เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ Four of Cups ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเบื่อเบื่อกับเรื่องความรักนะคะ เหมือนกับต้องการที่จะโฟกัสไปที่เรื่องงานมากกว่า Two of Wands ค่ะ ตัวเขามองว่าช่วงนี้เขาอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของความรักนะคะ อยากที่จะรอเวลานะคะ ให้ตัวเองมีความพร้อมที่จะมีความรักมากกว่านี้นะคะ Knight of Wands ค่ะ เขาเป็นคนใจร้อนนะคะ เวลาทำอะไรก็มักจะรีบร้อนลงมือทำโดยที่ไม่ได้ตัดสินใจให้รอบคอบก่อนนะคะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ Seven of Wands ค่ะ ช่วงนี้เขาจะต้องทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ อาจจะทำอะไรที่เห็นแก่ตัวไปบ้าง เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของการที่จะต้องโปรเทคตัวเองนะคะ Page of Cups ค่ะ แม่มดมองว่าเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ความรู้สึกของเขามันค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีระยะห่างจากกันนะคะ นั่นหมายความว่าเขาตัดสินใจที่จะแยกห่างจากตัวคุณ เพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ The Star ค่ะ ช่วงนี้เขาแยกห่างจากตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะอยู่เงียบๆแบบคนเดียวนะคะ อยากที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการที่จะพักฟื้นทุกเรื่องทุกอย่าง แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ The Magician ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากๆคนหนึ่งนะคะ มีทักษะในการติดต่อสื่อสารนะคะ มีทักษะในการใช้คำพูดเป็นอย่างดี อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องติดต่อสื่อสาร หรือเดินทางไปติดต่องานกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องของความรักเขาเป็นคนที่เลือกที่จะรักแบบใช้เหตุผลนะคะ เลือกที่จะรักแบบใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ Four of Wands ค่ะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองเป็นฝ่ายที่ติดความสัมพันธ์หลัก แล้วก็ติด commitment อยู่แล้วนะคะ มันจึงทำให้ความรักในครั้งนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ เขาจึงต้องการที่จะแยกห่างจากตัวคุณนะคะ แล้วก็ทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเอง ได้แต่แอบตามสืบตามส่อง แอบดูความเคลื่อนไหวคุณจากโลกโซเชียลอยู่ ทำได้เพียงแค่นั้น เพราะรู้ว่าตัวเขาเองต้องเลือกที่จะรักแบบใช้เหตุผลนะคะ เลือกที่จะรักแบบใช้สมองมากกว่าหัวใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปได้ยากนะคะ แม่มดจะขอใช้ลูกเต๋านะคะ เพื่อดูลัคนาราศีของเขาคนนั้น หรือดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ ลัคนาหรือราศีกันนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นเลข เป็นเลขหกนะคะ วันที่หก หกวัน หกสัปดาห์ หกเดือนนับจากนี้นะคะ หรือเดือนมิถุนายนคือตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ แม่มดจะเปิดสามใบนะคะ เพื่ออ่านความในใจที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ I'm planning to return to you very soon ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ You are just disappeared from my sight but I never lost you from my memory คุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย I'm done with trying. If you want me in your life, let me know. ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกันแม่มดจะขอเปิดการ์ดข้อความนะคะ ที่แม่มดเขียนขึ้นเอง เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีตุลนะคะ สู้ๆนะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง แม่มดมองว่าชาวราศีตุลนะคะ คุณรู้สึกอกหักผิดหวังกับความรักนะคะ ในฝั่งของตัวเขา เขาติดความสัมพันธ์หลัก แล้วก็ติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนะคะ รู้สึกคิดถึงคุณนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากแอบตามดูคุณจากโลกโซเชียลอยู่นะคะ นี่คือพลังงานในเดือนมกราคมที่แม่มดอ่านได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงาน เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปนี้ไปใส่ใจ เพราะมันเป็นการอ่านที่เป็นดวงโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับพลังงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ และขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ